สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนคณิตศาสตร์กันนะคะ คุณครูจะสอนบทที่ 3 เกี่ยวกับเวลานะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ นักเรียนคะก่อนที่จะเรียนเรื่องเวลานะคะ เรามาทบทวน การนับลดกันนะคะ การนับลดคืออะไรนะคะ ก็คือการนับถอยหลังทีละเท่าๆกันนะคะ โดยเริ่มต้นนับจากจำนวนที่กำหนดให้นะคะ แล้วลบจำนวนที่กำหนดให้ออกนะคะ อย่างเช่น 12 ลบ 1 ก็จะเหลืออยู่ 11 ใช่ไหมคะ 11 ลบ 1 ก็เหลืออยู่ 10 10 ลบ 1 ก็จะเหลืออยู่ 9 นะคะ อันนี้คือการนับลดทีละ 1 คือการนับ การลบออกครั้งละ 1 หรือการนับจำนวนถอยหลังทีละ 1 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ นับลดทีละ 2 ก็คือการลบออกครั้งละ 2 หรือการนับจำนวนถอยหลังทีละ 2 นะคะ อย่างเช่น 29 ลบ 2 ก็จะเหลืออยู่ 27 นะคะ 27 ลบ 2 จะได้ 25 นะคะ 25 ลบออก 2 ก็จะเหลืออยู่ 23 นะคะ นักเรียนคะ ทีนี้ไปดูหนังสือนะคะ เปิดหนังสือคณิตศาสตร์เลยในหน้าที่ 32 นะคะ นับลดทีละ 1 และเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มันจะมีข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะคะ มีดาว 10 ดวงนะคะ นับลดทีละ 1 3 ครั้งนะคะ จะเหลือดาวกี่ดวงนักเรียนคะ นับลดทีละ 1 3 ครั้งนะคะ จะเหลืออยู่เท่าไหร่เอ่ย จะเหลืออยู่ 7 ดวงนะคะ ทีนี้ไปดูข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 แล้วก็ข้อ 5 นะคะ ให้นักเรียนทำเหมือนกับข้อที่ 1 เลยนะคะ มีดาว 10 ดวงเหมือนเดิมนะคะ นับลดทีละ 1 4 ครั้งล่ะ จะเหลือดาวกี่ดวงนะคะ ทำเองเลยนะคะ ถึงข้อที่ 5 นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ข้างล่างนะคะ นับลดทีละ 2 และเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อเหมือนเดิมนะคะ มีไข่ 20 ฟองนะคะ นับลดทีละ 2 1 ครั้งจะเหลือไข่กี่ฟองนะคะ นักเรียนคะ มี 20 นับลดทีละ 2 1 ครั้งจะเหลือเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก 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 จะเหลืออยู่ 18 ฟองนะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ก็ทำเหมือนกับข้อที่ 1 นะคะ มีไข่ 20 ฟอง นับลดทีละ 2 4 ครั้งจะเหลือเท่าไหร่นะคะทำเองเลยนะคะทีนี้มาดูหน้าต่อไปนะคะ ในหน้าที่ 33 นะคะ เติมตัวเลขลงในช่องว่างต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1 นับลดทีละ 1 นะคะมีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อนะคะเรามาทำตัวอย่างข้อที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ 45 ลดทีละ 1 นะคะ 45 ลด 1 ก็จะเหลืออยู่ 44 ใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นเลขอะไรนะคะ 43 ต่อไป 42 ใช่ไหมคะ ลดลงมาทีละ 1 41 40 ต่อไปก็เป็น 39 ใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็น 38 37 ตัวสุดท้ายต้องเป็นเลขอะไรเอ่ย 36 ใช่ไหมคะทีนี้มาดูข้อ 2 ข้อ 3 ข้อที่ 4 นะคะ นักเรียนคะทำเองเลยนะคะ นับลดทีละ 1 เท่านั้นนะคะ ต่อไปข้างล่างข้อที่ 2 นับลดทีละ 2 นะคะเรามาช่วยกันทำข้อที่ 1 ก่อนเลยนะคะ 18 นะคะหักออก 2 จะเหลืออยู่แค่ 16 ใช่ไหมคะ ต่อไป 16 หักออก 2 จะเหลือเท่าไหร่คะ 14นับลดออกอีก 2 ก็จะเหลืออยู่ 12 นะคะ ลดทีละ 2 อีก 2 12ลดลงไป 2 ก็จะเหลืออยู่ 10 นะคะ ต่อไปก็เป็นเลข 8 ต่อไปจะเหลืออยู่ 6 4 แล้วก็ 2 นะคะ 18 16 14 12 10 8 6 4 2 แล้วก็ 0 นะคะ อันนี้คือการนับลดทีละ 2 นั่นเองนะคะทีนี้ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อที่ 4 ก็ทำเหมือนกับข้อที่ 1 นะคะ นับลดทีละ 2 นะคะให้นักเรียนทำเองเลยนะคะต่อไปเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ บทที่ 3 เรามาเรียนเรื่องเวลานะคะ ในแต่ละวันเราแบ่งเวลาออกเป็น2ช่วงก็คือกลางวันและกลางคืนนะคะ โดยสังเกตจากดวงอาทิตย์นะคะ นักเรียนดูนะ อันนี้รูปแรกก็คือ กลางวันนะคะ รูปที่2ก็คือกลางคืนนะคะ กลางวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์นะคะ กลางคืนเราจะเห็นดวงจันทร์และก็ดวงดาวนะคะ ท้องฟ้าก็จะมืดนะคะ ต่อไปดูหน้าที่ 35 นะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังแบ่งเวลาออกเป็นช่วงเวลาย่อยๆนะคะ อีกเช่น เช้า สาย เที่ยง บ่าย เย็น และก็ค่ำนะคะ นักเรียนคะ ตอนเช้านะคะ ดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นจากขอบฟ้านะคะ นะดูรูปภาพตามไปด้วยนะคะ ในหนังสือหน้าที่ 35 นะคะ ต่อไปตอนสายนะคะ ดวงอาทิตย์อยู่สูงจากขอบฟ้า แต่ไม่ถึงกลางท้องฟ้านะคะ นักเรียน ต่อไปตอนเที่ยงนะคะ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงศีรษะหรืออยู่กลางท้องฟ้าพอดีนะคะ ต่อไปตอนบ่ายนะคะ ดวงอาทิตย์เคลื่อนไปทางทิศตะวันตกนะคะ แต่ยังไม่ถึงขอบฟ้านะคะ ต่อไปตอนเย็นนะคะ ดวงอาทิตย์อยู่ใกล้ขอบฟ้าทางทิศตะวันตกนะคะ นักเรียนคะ ต่อไปตอนค่ำนะคะ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกนะคะ ท้องฟ้าจะมืดนะคะ ก็จะเห็นดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวนะคะ ทีนี้ดูหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้าที่ 36 นะคะ เรามาเรียนเกี่ยวกับวันนะคะ วันหมายถึงอะไรนะคะ ก็หมายถึงระยะเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ จนถึงเที่ยงคืนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือนับตั้งแต่เวลา 0 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกานะคะ ใน 1 สัปดาห์มีอยู่ 7 วันนะคะ เริ่มต้นด้วยวันอาทิตย์นะคะ และมีสีประจำวันดังนี้นะคะ วันอาทิตย์สีแดงนะคะ วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพูนะคะ วันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีสีส้มนะคะ วันศุกร์สีฟ้านะคะ และก็วันเสาร์สีม่วงนะคะ ทีนี้เราเรียนวันจบไปแล้วนะคะ มีทั้งหมด 7 วันนะคะ ใน 1 สัปดาห์มี 7 วัน เริ่มต้นคือวันอาทิตย์นะคะ สีแดงนะคะ ต่อไปดูหน้าที่ 37 นะคะ เรามาเรียนเกี่ยวกับเดือนนะคะ เดือนได้แก่ส่วนหนึ่งของปีนะคะ ใน 1 ปีมี 12 เดือนนะคะ เดือนแรกของปีก็คือเดือนมกราคมนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะมี 31 วันนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยยนมี 30 วัน และเดือนที่ลงท้ายด้วยพันมี 28 หรือ 29 วันนะคะ ก็จะมี 1 เดือนมกราคมมี 31 วัน เดือนกุมภาพันธ์มี 28 หรือ 29 วันนะคะ เดือนมีนาคมมี 31 วัน เดือนเมษายนมี 30 วัน เดือนพฤษภาคมมี 31 วัน เดือนมิถุนายนมี 30 วันนะคะ เดือนกรกฎาคมมี 31 วัน เดือนสิงหาคมนะคะ มี 31 วัน เดือนกันยายนมี 30 วัน เดือนตุลาคมมี 31 วัน เดือนพฤศจิกายนมี 30 วันนะคะ แล้วก็เดือนสุดท้ายนะคะ คือเดือนธันวาคมนะคะ มี 31 วันนะคะ ให้นักเรียนจำไว้เสมอนะคะว่าเดือนที่ลงท้ายด้วยคมนะคะ คมจะมี 31 วันนะคะ และเดือนที่ลงท้ายด้วยยนนะคะ จะมี 30 วันนะคะ แล้วจะมีอยู่ 1 เดือนนะคะ ที่ลงท้ายด้วยพัน จะมีแค่ 28 หรือ 29 วันเท่านั้นนะคะ เข้าใจแล้วนะ ทีนี้มาดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ 38 นะคะ เรามาเรียนเกี่ยวกับปีนะคะ ปีหมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงระยะเวลา 12 เดือนนะคะ โดยเริ่มต้นด้วยเดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมนะคะ หรือหมายถึงเริ่มต้นด้วยวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ รวม 365 วันนะคะ หรือ 366 วันนะคะ ใน 1 ปีมี 12 เดือน หรือ 365 วันนะคะ นักเรียนคะ ในประเทศไทยนะคะ เราใช้พุทธศักราชเป็นหลักในการกำหนดปีนะคะ เริ่มตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าเข้าสู่ปรินิพพานนะคะ ก็คือตายนะคะ มาจนถึงบัดนี้เขียนอักษรย่อว่าพศนะคะ เราเรียนจบไปแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ในหน้าที่ 39 นะคะ นักเรียนคะ จะไปเร็วๆนะ หน้านี้ให้นักเรียนเตรียมสีขึ้นมาเลยนะคะ เรามาระบายสีภาพที่เป็นเวลากลางวันนะคะ คุณครูบอกแล้วใช่ไหมว่าเวลากลางวันต้องเจออะไรเอ่ย ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย มีดวงอาทิตย์ภาพที่ 1 หรือ ภาพที่ 2 ใช่ไหม ไม่ใช่ ถ้าเป็นรูปดวงจันทร์ดวงดาว จะเป็นเวลากลางคืนนะคะ รูปนกฮูกล่ะคะ กลางคืนนะคะ ชาวนา ทำนาจะเป็นเวลากลางวันนะคะ เรามาเรียนหนังสือในเวลากลางวันนะคะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนในเวลากลางคืนนะคะ ระบายสีภาพที่เป็นเวลากลางวันเท่านั้นนะคะ ให้สวยงามนะคะ หน้านี้ทำไปเลยนะคะทำเองเลยนะ ระบายสีให้สวยนะคะ ดูหน้าต่อไปเลยนะคะ อ้าวหน้านี้เรามาช่วยกันทำ เลือกคำต่อไปนี้นะคะ เติมใต้ภาพนะคะ เช้า สาย เที่ยง บ่าย เย็น และก็ค่ำนักเรียนคะดูภาพที่ 1 เป็นเวลาอะไรเอ่ย เราตื่นนอนตอนไหนคะ ตอนเช้าเขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ เรามาเรียนหนังสือมาถึงโรงเรียนเราต้องเข้าแถวก่อน เป็นเวลาอะไรคะ เวลาสายใช่ไหมคะ ทีนี้เราดูทีวีอยู่ที่บ้าน เป็นเวลาอะไรเอ่ย เห็นไหมคะ เห็นข้างนอกหน้าต่างมืดเลย เห็นไหม เห็นดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวด้วย แสดงว่าเป็นเวลาอะไรเอ่ย เวลาค่ำนะคะ เอาเขียนลงไปเลยนะคะ ทีนี้ดวงอาทิตย์อยู่ ข้างบนกลางท้องฟ้าพอดีเลย อยู่บนศีรษะเราพอดีนะคะ เป็นเวลาอะไรคะ เวลาเที่ยง เขียนลงไปนะคะ ต่อไปเราเรียนหนังสือเวลาบ่ายนะคะ ทีนี้ภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย สวัสดีคุณครูก่อนกลับบ้านใช่ไหมคะ เป็นเวลาอะไรคะ เวลาเย็น เขียนลงไปเลยหน้านี้เสร็จไปแล้วนะคะ เช้า สาย เที่ยง บ่าย เย็น แล้วก็ค่ำนะคะ ดูหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้านี้ไม่ยากเลยให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ระหว่างวันและสีประจำวันนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยนะคะ วันอาทิตย์สีอะไรเอ่ย คุณครูสอนไปแล้วเมื่อกี้นี้ วันอาทิตย์สีแดงนะคะ ก็โยงมาหาสีแดงนะคะ แล้วก็ระบายด้วยสีแดงนะคะ วันอาทิตย์สีแดง ต่อไป วันจันทร์สีอะไร วันจันทร์สีชมพู หรือสีอะไรคะ วันจันทร์สีเหลืองใช่ไหมคะ วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีสีส้มนะคะ วันศุกร์สีฟ้า แล้วก็วันเสาร์สีม่วงนะคะให้นักเรียนโยงเส้นให้ถูกแล้วระบายสีตามวันให้ถูกต้องนะคะ แล้วแถวล่างสุดเลยนะคะ เขาจะถามว่าฉันเกิดวันอะไร นักเรียนเกิดวันอะไรคะ ถ้าสมมุติว่าเกิดวันเสาร์ วันเสาร์สีอะไรล่ะ สีประจำวันเสาร์คืออะไรนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วระบายสีตามวันให้สวยงามนะคะ ทำเองนะคะ ต่อไปเปิดไปหน้าที่ 42 นะคะ เติมคำตอบในช่องว่างนะคะ นักเรียนคะ มีทั้งหมด 9 ข้อ เรามาช่วยกันทำเลยนะคะ ข้อที่ 1 เขาถามว่าวันแรกของสัปดาห์คือวันอะไรนะคะ วันแรกของสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์ นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ ช่วยกันทำนะ ข้อที่ 2 นะคะ วันที่ 3 ของสัปดาห์คือวันอะไรนะคะ วันที่ 3 ของสัปดาห์คือวันอะไรเอ่ย วันอังคารใช่ไหมคะ เขียนลงไป ต่อไปข้อที่ 3 ถ้าวันนี้เป็นวันศุกร์ พรุ่งนี้เป็นวันอะไรนะคะ วันศุกร์ต่อไปต้องเป็นวันอะไรคะนักเรียนคะ เป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะ ใส่ลงไป ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ถ้าวันนี้เป็นวันพฤหัสบดี เมื่อวานนี้เป็นวันอะไรนะคะ วันอะไรเอ่ย วันที่ผ่านมาแล้วคือวันอะไรคะ วันพุธนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ถ้าวันนี้เป็นวันอังคาร อีก 2 วันจะเป็นวันอะไรนะคะ นับไปเลย อังคาร พุธ พฤหัสใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลย พฤหัสบดีนะคะ ต่อไปข้อที่ 6เขาถามว่า วันจันทร์มีสีประจำวันคือสีอะไร นักเรียนคะ วันจันทร์สีอะไรคะ ใส่ลงไปเลย วันจันทร์สีเหลืองนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 สีฟ้าเป็นสีประจำวันของวันอะไร วันอะไรคะ วันศุกร์สีฟ้าใช่ไหมคะ ใส่ลงไปนะคะ เป็นวันศุกร์นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ใน 1 สัปดาห์นะคะ เรามาโรงเรียนกี่วัน ใน 1 สัปดาห์มาโรงเรียนกี่วันคะ มาโรงเรียน 5 วันใช่ไหมคะ ใน 1 สัปดาห์มีวันหยุดราชการ 2 วันคือ วันอะไรกับวันอะไรเอ่ย วันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ นี่ เสร็จไปแล้วหน้านี้นะคะ เขียนตามให้ทันนะคะ ต่อไปหน้าที่ 43 นะคะ นักเรียนคะ หน้านี้ก็ไม่ยากเกี่ยวกับ การเขียนชื่อเดือนเรียงตามลำดับนะคะ เดือนแรกคือเดือนอะไร คุณครูสอนไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ 1 เดือนมกราคมใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลยนะคะเรามาทำช่วยกัน 1 ข้อซินี่ 1 เดือน นี่มกราคมเขียนลงไปนี่ เสร็จไปแล้ว 1 เดือนนะคะ ต่อไปเดือนที่ 2 เดือนที่ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ให้นักเรียนทำเองนะคะ ทีนี้แถวล่างสุดเลยนะคะ เขาถามว่าฉันเกิดเดือนลำดับที่เท่าไหร่สมมุติว่าลำดับที่ 1 คือเดือนอะไร มกราคมเขียนลงไปเลยนะคะ อันนี้วันเกิดของนักเรียนเองนะคะ วันเกิดนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็จะเกิดเดือนพฤศจิกายนนะคะ อยู่ลำดับที่ 11 นะคะ อันนี้ไม่เหมือนกันนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะ วันนี้จะให้เยอะๆเลยนะคะ เอาไปดูอีกหนึ่งหน้านะคะ นักเรียนค่ะ หน้าที่ 44 นะคะ เติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ นักเรียนค่ะ เรามาดูข้อที่ 1มาช่วยกันทำก่อนนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีกี่วันคะ คุณครูบอกแล้วใช่ไหมว่า เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีทั้งหมด 31 วันนะคะ ใน 1 ปีมีกี่เดือนไปนับดูซิว่ามีกี่เดือนที่ลงท้ายด้วยคมนะคะ จะมีทั้งหมด 7 เดือนใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์นะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์มี 30 วันนะคะ ใน 1 ปีก็จะมีอยู่กี่เดือนเอ่ย มีอยู่แค่ 4 เดือนใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูข้อที่ 3 เดือนที่มี 28 วันหรือ 29 วันคือเดือนอะไร คุณครูเคยบอกแล้วใช่ไหมว่า เดือนที่ลงท้ายด้วยพันนะคะ จะมี 28 หรือ 29 วัน คือเดือนอะไรล่ะให้นักเรียนทำเองเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 เดือนแรกของปีคือเดือนอะไร เดือนที่ 1 คือเดือนอะไรคะนักเรียนคะเขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 เดือนสุดท้ายของปีนะคะ คือเดือนอะไร12 เดือนอะไรเอ่ย 12 เดือนอะไร เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 เดือนที่ถัดจากเดือนกันยายนคือเดือนอะไร กันยาต่อไปต้องเป็นอะไรคะ ตุลาคมใช่ไหมคะ เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 เดือนที่มาก่อนเดือนมิถุนายนคือเดือนอะไรนะคะ ย้อนกลับไปดู เดือน 12 เดือนเลยนะคะ ไล่มาเลยนะคะว่าเดือนที่มาก่อนเดือนมิถุนายนคือเดือนอะไรนะคะ แล้วก็เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 วันขึ้นปีใหม่อยู่ในเดือนอะไรนะคะ เดือนอะไรเอ่ย คิดเองเลยนะคะ วันขึ้นปีใหม่อยู่ในเดือนอะไร ก็คือเดือนที่ 1 ใช่ไหมคะ เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ปีนี้เดือนกุมภาพันธ์มีกี่วัน นักเรียนคะ ไปดูปฏิทินที่บ้านหนูนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มีทั้งหมดกี่วันนะคะ ใส่ลงไปนะคะ มี 28 หรือ 29 วันนะคะ เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ เดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม รวมมีกี่วัน เราเอา2เดือนนี้มารวมกันนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยยนมี 30 ใช่ไหมคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมี 31 30 บวก 31 รวมมีกี่วันเอ่ย ใส่ลงไปเองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็สอนมาเยอะเลยนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนทบทวนให้รอบคอบนะคะ เขียนตัวหนังสือให้สวยๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปหน้าที่เป็นการบ้านส่งมาในห้องส่งในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูรอตรวจของนักเรียนทุกคนอยู่นะคะ นักเรียนคะวันนี้ให้เยอะเลยนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ